English Service at Home by KruBik.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ English Service at Home by KruBik นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเดิม แต่ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ในการนำเสนอหัวข้อนี้จะเป็นตอนสุดท้ายนะคะ เรื่อง pronouncing geographical names pronouncing geographical names นั่นก็คือแปลว่า ชื่อทางด้านภูมิศาสตร์ อย่างที่เคยบอกไปก็คือมีชื่อ Continent ทวีปนะคะ Country ประเทศ Nationality ชาว ภาษา Language อาหาร sorry language ภาษานะคะ แล้วก็ Food อาหาร และสุดท้ายค่ะ Ocean มหาสมุทรนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาต่อกันด้วยหมวดตัว P เลยนะคะ วันนี้จะนำเสนอ P R S T U W นะคะ ทั้งหมด one two three four five six นะคะ ทั้งหมด หก หมวดด้วยกันนะคะ เริ่มเลยนะคะจากตัว P นะคะ Pacific ที่เราออกจะเป็นออกเสียงว่า Pacific Pacific อ่า Pakistan Pakistan ที่เราออกปากีสถานนะคะ ภาษาไทย Pakistan Pakistan Peru Peru เปรูเปรูนะคะ Peru Peru Poland Poland Portugal Portugal นะคะโปรตุเกสนั่นเอง แต่เราออกว่า Portugal Portugal Romania Romania ที่เราออกโรมาเนีย ออกเป็น Romania Romania Russia รัสเซียนะคะ ออกเป็น Russia Russia ซาอุดีอาระเบีย ออกว่า Saudi Arabia Saudi Arabia Scotland Scotland Slovakia Slovakia Slovenia Slovenia Spain Spain Spanish Spanish Sweden Sweden Swiss Swiss Switzerland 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 Turkey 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 เน้นที่พยางค์แรกนะคะ Ukraine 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 เน้นที่พยางค์ที่สองที่ Ukraine นะคะ United States sorry ประเทศอังกฤษก่อนนะคะ United Kingdom United Kingdom United Kingdom United States of America United States of America Wales Wales Welsh Welsh ทวนอีกครั้งนะคะ ทวนจากด้านล่างไปเลยนะคะ ตัว W นะคะ ออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ ตามครูบิ๊ก Welsh Wales United States of America United States of America United Kingdom United Kingdom U Ukraine Ukraine Turkey Turkey Switzerland Switzerland Swiss Swiss Sweden Sweden Spanish Spanish Spain Spain Slovenia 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 Slovakia Slovakia Scotland Scotland Saudi Arabia Saudi Arabia Russia Russia Romania Romania Portugal Portugal Poland Poland Peru Peru Pakistan Pakistan Pacific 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 เน้นที่ C นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าภาษาอังกฤษที่เราออกภาษาไทยว่าเปรูจะออกเป็นเสียงเออก็จะเช่นจะเป็น Peru อ่าแล้วก็มีอะไรอีกคะ รัสเซียอย่างเงี้ยนะคะ ที่ครูบิ๊กจะยกตัวอย่างเนี่ย ออกไม่ใช่ออกรัสเซียนะคะ เวลาอ่านอ่านเป็น Russia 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 นะคะ Spain อ่าโอเค ตรงนั้นน่าจะไม่มีปัญหา ตุรกีที่เราออกภาษาไทยจะออกว่า Turkey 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 และก็ยังมีอีกหลายคำนะคะที่เรายังออกเสียงผิดกันอยู่ และจะทำให้มีปัญหาในการฟังนะคะจากเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นฝึกกันเยอะๆค่ะ ไม่มีอะไรยากอีกต่อไปนะคะ รับฟังได้เลยนะคะ ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องจาก English Service at Home by KruBik ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ